ผักค่ะเพื่อนๆ น้องเขาเห็น แม่ค้าเพิ่งมาใหม่ แม่ค้าคนนี้เขามาจากน่าน ดูมะเขือสิคะสีม่วง ทางเชียงใหม่ไม่มีนะคะเนี่ย ไม่เห็นนานละ เดี๋ยวกลับจาก หาหมอแล้วก็จะตำน้ำพริกปลาร้าอีกแล้วค่ะ ปิ่นโตนั่นใกล้จะหมดแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียว <laughs> น่ากิน เสือม่วง สวยงาม น้องรู้ว่าพี่ กินแต่ผัก <laughs> ก็เวลาทอดเนื้อทอดอะไรให้ลูกให้หลานก็ กินนิดๆหน่อยๆไม่กี่ชิ้น เมื่อเช้านี่ก็มี หยอดอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะเนี่ย ยังมีหยดน้ำอยู่เลย นึกว่าจะลงหนักซะแล้วเช้านี้ รอน้องพลกลับจากทำงานค่ะ วันนี้น้องพลจะไปส่งแม่ ไปหาหมอ เบาหวานค่ะ วันนี้แม่แต่งตัวสวย สวยได้แค่นี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ